พิกัดแหน่อยู่บ้านใดจ้ะ
บ้านโนนเมืองโนนเมือง อยู่คลองมะละกอหมู่14โนนคราช
เนินโคราช ตำบลอันอะไร
สะขวัญ
สะขวัญ
อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วเอาขอเบอร์โทรหน่อยค่ะจะมีคนสนใจ
092
ค่ะ
326
ค่ะ
8718
ค่ะนี่เด้อผู้ใดสนใจว่าอยากเลี้ยงตั๊กแตนนี่มาซื้อไข่พันธุ์ไข่นำแม่ค้าได้เอาชื่อว่าจั่งใดค่ะนี่
สื่อคุณบังออนพลแสนค่ะ
คุณบังออนพลแสน ชื่อเล่นค่ะ
เจ๊หน่อย เจ๊ออนก็ได้
เจ๊หน่อยเนาะค่ะเนาะเด้อผู้ใดสนใจนี่มาซื้อเอา
น้ำเจออนดีกว่า
นำเจ๊ออน ตั๊กแตนมี ไข่
มีไข่ มีแม่พันธุ์ มีไข่ให้ต้องการไข่
ค่ะค่ะ
ขันบ่ต้องไปการฟักไข่เองก็คือมีไข่ให้
อืมนั่น ผู้ใดสนใจมาติดต่อเอาได้เด้อค่ะฝากเบอร์โทรไว้แล้วในคลิปเนาะค่ะ
จ้ะ
เอาส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปค่ะ
เฮ็ดให้อู้
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบเกษตร
งวดแล้วเนาะไอ้พี่นางได้เกือบหมื่นนะ ได้7,000กว่า
มาเบิ่งกะตั๊กแตน อู้
มะเขือบ้า อันหุ่นที่หลังค่ะ
ตั๊กแตน อ๋อมันบ่ออกบ่ค่ะนี่
ไปถ่ายเอาเลย
ปื๊ดเลยเบิ่ง เอาสัมภาษณ์กันเด้อบัดนี้ เลี้ยงมีรายได้ดีปานใดน้อนี่เนาะค่ะ
ได้เดือนละสิเอา 7,000หรือสิเอา10,000คัน10,000ก็คือ7 คอกคันเอาซ้ำหา
เดือน อ๋อนี่คือ
ประมาณนี้อยู่ในก็เอ็น7,000ถึง 10,000 บาท
อยู่นั่นเนี่ย
ต่อเดือน
เดือนละ
เดือนละ
อ๋อนี่เราก็เฮ็ดเสริมกันไปเนาะ
เอาอย่างขี้ไหลเอาเดือนละ3,000ก่อน
จ้าอันนี้คือเราก็เฮ็ดมาโดนปานใดแล้วนี่
เฮ็ดมา5 เดือน
เนี่ย
เพิ่งเริ่มเฮ็ด 5 เดือน
5 เดือน คือจับมื้อวานนี้
จับหมู่บ้าน45 วันจับหนึ่งครั้ง
45วันจับหนึ่งครั้ง
อันนี้ลูกอ่อนมัน
อันนี้นี่คอกนี่ที่จับแล้วเมื่อวาน
จับเบิดหมู่บ้านนี่จงไว้ถ้ากินเนี่ยมันลูก
นี่ อันนี้เพิ่นเพาะไว้อยู่
อันนี้เพิ่งได้15 มื้อ
อ๋อใน15มื้อมันเลี้ยงง่ายเนาะเราเบิ่งกินหญ้าเนาะแม่นบ่
หมู่บ้านหลังบ้านยาหัวอาหาร
กินหญ้ากินหัวอาหารติ
ต้นคอย ต้นกล้วย มันยังใบกล้วยตามไผ่สิบ่ลูก
เด้ล่ะ
ตัวกินที่นี่อะ
นี่
ตัวนี้หมดแล้ว
อันนี้หมดแล้วนี่มันจับออกไปเมื่อวานนี่ได้จักโลก็
มื้อวานนี่ได้3,000กว่า
ได้3,000กว่า เดือนหนึ่งสิจับสองเที่ยบ่
เทื่อเดียว
เที่ยเดียว
คันเฮาเลี้ยงหาคอกนี่ตีเอาเลยเงิน10,000
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
รายได้ รายได้เสริมของเพิ่นเนาะ
ยิบขาจรแบบนี้แห้งหู บ่แม่นเย็บได้ยามมีแต่สั่งมาได้หลายละ 8,000เลยนี่หลังละ 800นะนี่
อันนี้ซื้อเอาแม่นบ่ อ๋อเนี่ยซื้อ สิมีหัวอาหารกับหญ้าส่ำนี้แม่นบ่
ใบตองกล้วย
ใบตองกล้วย
ต้นกล้วย ใบข่อย หญ้าหวานเนเปีย
แล้ว เราสิจับออกจากคอกน้อยนั่น
บ่บ่บ่
มาไว้นำหมู่นี้บ่หรือ
บ่บ่
เลี้ยงคอกไผคอกมัน
คอกใครคอกมัน อย่างครึ่งโลหรือว่า1 กิโลต่อคอก
ใส่ไข่มันไม่ใช่แบบไหนไข่มัน
บ่เพาะเองเลยแม่นบ่ เพิ่นเพาะเองเด้นี่ มึงเพิ่นมีรายได้เสริมตั๊กแตน กิโลละ200ว่าซั่น
250ถึง 280 บาท
โอ้ย 250ถึง280 บาท
โอ้ไข่มันกับไข่เอง
ห่าเที่ยไอ้มีลูกค้าเพิ่นสนใจแบบจับขายก็ได้เลยแม่นบ่
ได้เลย เนี่ยไข่
นี่ นี่
นี่ประมาณสามคอก
อันนี้ไข่เขาเด้อนี่บ่แม่นหัวอาหารไข่ คือเอาตัวไข่ตัวนี้ไปวางไว้ในคอกเลย
จ้ะจ้ะ แล้วก็เพาะออกเอง 10 วัน ถ้าคนดูเป็น15มื้อ อันนี้8มื้อซาแน่10มื้อ
ขายเป็นกิโลบ่นี่
เจ้าของฟาร์ม
กิโลนึง3,000
เนี่ย
กิโลละ3,000นะคะ
ไข่
ไข่เนี่ยนะ
ไข่เนี่ย ตอนแรกโลละหมื่นเอาบ่กล้าเฮ็ดย่านเจ๊ง
อันนี้คือเฮ็ดมาโดนแล้วเชี่ยวชาญชำนาญมากแล้วเนาะนี่เนาะ
อันนี้
บ้านเฮาเฮ็ดบ่มีบ่อนขายบ่มีตลาด
บ่มี
คนอยู่บ้านเขาลงไปเอาร้อยเอ็ดพูน่ากาฬสินธุ์พูน่า
โอ้
ติ
ขอให้มี
นี่
ขอให้มีติดต่อมาเลย
มันบ่มีตลาด
คือเขาเอาไปทอดขายเนาะ
พุ่นเขมรส่งอย่างเดียวไม่ได้ทอดพันตะเป็นตันน่ะ
เอาลองไปจัก
ไปมือละ2 ตัน
เอาไปลองเบิ่งจักขีดสองขีด
ลองจั่งใดบ่มีคอกแบบเพิ่น
ที่
เราต้องหา
มันต้องสั่งของเขาต้องเตรียมทั้งของมันนี่เตรียมเลื่อนช่ำเรียบร้อย
เราต้องเฮ็ดคอกก่อน เราต้องเฮ็ดคอกแล้วเราจั่งค่อยมาหาพันธุ์ไปใส่เลย
เลี้ยงบ้านบักแตง
เลี้ยงถ้าเลี้ยงใส่ในสังกะสีเขาก็บ่รับเลี้ยงต้องเลี้ยงแบบนี้
เขาเลี้ยงโรงเรียนแบบนี้
ติ
เออเ
โรงแบบนี้
อ๋อ
พราะว่าตัวมันดำอันนี้มันเหลืองงาม
นี่ไข่เพิ่นเดะนี่ไข่ตั๊กแตน
ต้องใช้ไฟ
นี่อันนี้เพิ่นกำลังเพาะอยู่อันนี้คืออยู่ในนี่ล่ะปล่อยเขาใหญ่เลยเขากิน
ประมาณ เพิ่งได้ 15 วันยังไม่ถึง15 วันเลย
เขากินใบกล้วยเนาะ
ไปต่อ
ใบตองเลี้ยงง่ายจนเนาะ
45 วัน คิดเอาเลยว่า
นี่หัวอาหาร
คอกหนึ่งเอาแค่7 โล
หัวอาหาร
7 โลตีไปเลย โลละ250
เนี่ย
ได้เท่าไหร่
เออไล่เอา
เข้าห้องน้ำได้ล่ะ ย่างเข้าบ้านก็ได้
แต่ว่าเพิ่นมีอยู่นี่มีอยู่สี่โรง
สี่หาโลหกโลบุนละแต่ว่ามันบ่ได้
จ้ะ
มันได้ขยาย
เดี๋ยวหูดสิแบบใดเนาะนี่มาหูดคือหูดบ่มามันออกบ่นี่มือเดียวแหมแต่ว่านี่เพิ่นจับเมื่อวานนี่ว่าซั่นโตใหญ่แล้วเดี๋ยวนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดคอกบักดีเลยพามาเที่ยวอันนี้อยู่สระแก้ว เอาสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พิกัดแหน่อยู่บ้านไหนจ้ะ
บ้านโนนเมืองโนนเมือง อยู่คลองมะละกอหมู่14โนนคราช
เนินโคราช ตำบลอันอะไร
สะขวัญ
สะขวัญ
อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว เอาขอเบอร์โทรหน่อยค่ะจะมีคนสนใจ
092
ค่ะ
326
ค่ะ
8718
ค่ะ นี่เด้อผู้ใดสนใจว่าอยากเลี้ยงตั๊กแตนนี่มาซื้อไข่พันธุ์ไข่นำแม่ค้าได้ เอาชื่อว่าจั่งใดค่ะนี่
สื่อคุณบังออนพลแสนค่ะ
คุณบังออนพลแสน ชื่อเล่นค่ะ
เจ๊หน่อย เจ๊ออนก็ได้
เจ๊หน่อยเนาะค่ะเนาะเด้อผู้ใดสนใจนี่มาซื้อเอา
น้ำเจออนดีกว่า
นำเจ๊ออน ตั๊กแตนมีไข่
มีไข่ มีแม่พันธุ์ มีไข่ให้ต้องการไข่
ค่ะค่ะ
คันบ่ต้องไปการฟักไข่เองก็คือมีไข่ให้
อืมนั่น ผู้ใดสนใจมาติดต่อเอาได้เด้อค่ะ ฝากเบอร์โทรไว้แล้วในคลิปเนาะค่ะ
จ้ะ
เอาส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปค่ะ